ให้แฟนรายการได้ฟังกันด้วย เรื่องวันนี้พี่ตั้งชื่อเรื่องของพี่นะ ตั้งชื่อเรื่องว่า วิญญาณ แฝงกายนะครับคุณไสยดับชีพอ่าเป็นเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในโคราชเรานี่แหละ เป็นเรื่องราวที่เขาเรียกว่าพี่รับฟังมาจากน้องผู้หญิงคนหนึ่งแล้วกันอ่ามีโอกาสได้คุยกับเขาแล้วเขาเล่าให้ฟังว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของเขานะครับ อ่าย้อนกลับไปเมื่อสมัยที่น้องเขาเนี่ย อ่า ยังอายุน้อยกว่านี้ตอนนั้นเขามีลูกสาวเรียนอยู่ประมาณช่วงมต้น แล้วบ้านเขานี่ก็จะอยู่กันสามคนนะครับมีคุณยายมีตัวน้องเขาเนี่ยแล้วก็มีลูกสาวที่เรียนอยู่ประมาณมหนึ่งมสองเนี่ยคนหนึ่งแล้วก็ส่วนสามีของน้องเขาเนี่ยก็เขาเรียกว่าไปไปมามาเดินทางไปทำงานต่างจังหวัดด้วยอะไรด้วย ทีนี้ด้วยความที่ว่าก็อยู่กันแบบก็อยู่กันแบบบ้านๆอะเนาะคุณยายก็เป็นคนที่มีอายุเยอะมากๆอายุแปดสิบกว่าแล้วเกือบเก้าสิบนะเป็นคนแก่ที่อารมณ์ดีหัวเราะยิ้มเก่งแล้วก็สะออนหลานชอบหยอกหลานมากๆนะครับ ก็จะชอบวิธีการหยอกของคุณยายคือคุณยายเนี่ย ชอบหลอกผีอ่าสมัยก่อนที่คนแก่เนี่ยเขาจะอะไรนะเอาแป้งอ่ะ อ่ามาทาหน้ามาทาหน้าให้ขาวใช่แล้วก็ไปแอบหลอกหลานจะเอหลานอยู่ในมุมมืดแล้วก็โผล่มาแห่ให้หลานตกใจแล้วก็หัวเราะชอบใจประมาณว่าเป็นคนที่แบบขี้เล่นอยากหยอกหลานนั่นเองแกก็ทำเป็นประจำจนกระทั่งเนี่ยคนในบ้านในชินหมดแล้วว่าแกชอบหลอกผีหลอกหลานอ่ะจะหยอกหลานอะไรประมาณเนี้ย
หน้าขาว
ส่วนหลานเองก็ด้วยความที่ว่าเป็นเป็นวัยรุ่นน้อยๆเนาะมมมหนึ่งมสองก็ไม่กลัวหรอกก็รู้ว่าคุณยายหยอกเขาก็จะหัวเราะชอบใจกัน ก็หลอกหลานมาเรื่อยๆหยอกกันอยู่เงี้ยเรื่อยๆจนกระทั่งคุณยายเนี่ย สิ้นอายุไข
อืม
อ่าคืออายุเยอะแล้ว ก็หลอกหยอกหลานแบบเนี้ยจนกระทั่งแกประมาณเสียประมาณอายุเก้าสิบอ่าตอนนั้นแกแปดสิบกว่าๆเนี่ย แล้วทีนี้พอต่อมาหลังจากคุณยายเสียแล้วเนี่ยพอหลังจากจัดงานศพอะไรเสร็จแล้วเนี่ย ทุกคนในบ้านน่ะ ที่อยู่แม้กระทั่งเพื่อนบ้านก็เริ่มเห็นปรากฏการณ์แปลกๆอ่าเห็นเป็นเงาดำๆนั่งอยู่ตามมุมบ้านบ้างนั่งอยู่บนหน้าต่างบ้างห้อยขาแต่เป็นเป็นเงานะเหมือนลักษณะไม่เห็นเป็นรูปร่างชัดเจนแต่ว่าเป็นแบบรู้ว่าเป็นเงาดำนั้นนะเป็นรูปร่างคนนั่งอยู่ตามหน้าต่างตามมุมมืด แล้วถ้าวันไหนมีเพื่อนบ้านเนี่ยมายืมของในครัวของในบ้าน ก็จะมาให้เห็นอ่ามาเป็นเสียงบ้างมาให้เห็นเป็นเงาดำอย่างนี้บ้าง บางทีมามาแบบว่าเหมือนได้ยินเสียงมา มากระแอมอยู่ใกล้ๆแล้วพอหันไป ก็ไม่มีใครแต่จะเห็นเป็นเงาดำอยู่ตามมุมต่างๆมุมมืดอ่ะ
อืม
แล้วเงาเงาดำแบบเนี้ยมันจะค่อนข้างจะแบบเรานึกภาพแบบเหมือนมุมมืดๆเนี่ย เงาดำที่มันเป็นกลุ่มก้อนร่างเหมือนคนเนี่ยมันก็จะเหมือนมันจะมืดกว่ามุมมืดนั้นๆนะเนอะมันจะเห็นเป็นรูปร่างอ่า
ใช่ครับมันจะแบบเข้มกว่า
มันจะเข้มมาก
จุดนั้น
แล้วทีเนี้ยด้วยความที่ว่ามาให้เห็นอย่างนี้ประจำ น้องผู้หญิงเนี่ยก็เลยบอกบอกพูดลอยๆขึ้นมาว่า คุณยายเขาแค่มายืมของอย่าไปหวงของเขาเลยไม่เป็นไรหรอกแบ่งปันเขาอะไรเงี้ย ไม่ต้องห่วงของนะก็คือทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเพื่อนบ้านหรือตัวคนอยู่ในบ้านเนี่ยคิดว่าสิ่งสิ่งที่เขาเห็นเนี่ยหรือปรากฏการณ์ต่างๆแบบนี้คือวิญญาณของคุณยายอ่าเขาคิดอย่างนั้นนะคิดว่าเป็นวิญญาณของคุณยาย ซึ่งทุกคนคิดเหมือนกันหมด แล้วพอต่อมาเนี่ยด้วยความที่ว่าน้องเขาเนี่ยเป็นคนใจบุญสุนทานก็จะเข้าวัดบ่อยไปตักบาตรทำบุญฟังเทศน์ฟังธรรมแล้วก็จะไปสนทนาธรรมกับหลวงพ่อก็เล่าปรากฏการณ์เนี่ยที่เกิดขึ้นในบ้านเนี่ยให้หลวงพ่อที่วัดฟังด้วยความที่ว่าน้องเขาเป็นห่วงว่าคุณยายเนี่ย ยังวนเวียนอยู่หรือเปล่ามันว่าวิญญาณเนี่ยไม่ไปสู่สุคติหรือว่ายังมีห่วงอยู่ไหม
ครับ
ก็เลย ไปปรึกษาหลวงพ่อเล่าให้หลวงพ่อฟังว่า มีวิธีมีวิธีด้วยความเป็นลูกมีวิธีไหมที่จะให้เขาเนี่ยหมดห่วงแล้วก็ไปสู่ภพภูมิที่ดีจะได้ไม่ต้องมาแบบมาวนเวียนอยู่อย่างนี้อยากให้เขาไปดีนั่นเอง
ครับ
หลวงพ่อท่านก็เป็นด้วยความที่ว่าหลวงพ่อท่านเป็นพระป่าเนาะ ท่านก็นั่งเหมือนท่านนั่งดูนั่งสมาธินิดหนึ่งท่านก็บอกว่า สิ่งที่เห็นในบ้านเนี่ย ไม่ใช่คุณยาย
อืม
อ้าว แล้วใครล่ะ
ใช่
บอกว่าคุณยายเนี่ยหมดบุญแล้วแล้วคุณยายก็ไปสู่ภพภูมิที่ดีแล้วแต่ว่าสิ่งที่เห็นอยู่ในบ้านเนี่ย เป็นสิ่งที่แปลกปลอมเข้ามาในบ้าน
ครับ
แล้วด้วยความที่ว่าน้องเขาก็บอกว่าเอ้าหลวงพ่อ บ้านหนูมีพระภูมิเจ้าที่มีศาลนะความเชื่อของคนไทยสมัยนั้นเนี่ยถ้าบ้านบ้านใครเนี่ยมีพระภูมิเจ้าที่ก็คือจะไว้ป้องกันของอัปมงคลของไม่ดีเนี่ยหรือว่าสัมภเวสีไม่ให้เข้ามารบกวนคนในบ้านให้บ้านเราเนี่ยอยู่เย็นเป็นสุขนี่ความความเชื่อของคนไทยนะ แล้วเขาก็เลยทักไปว่าเอ้าทำไมถึงเข้ามาได้ยังไงหลวงพ่อท่านบอกว่า เขา มากับลูกสาว
อืม
มากับลูกสาวซึ่งเรียนอยู่ม.ต้นนั่นแหละทีนี้วิธีการแฝงเข้ามายังไงเหรอพอดีว่าช่วงช่วงหนึ่งเนี่ยมันเป็นสงกรานต์เทศกาลสงกรานต์นั่นเองน้องอ่าลูกสาวของของของน้องคนเนี้ยไปเล่นสงกรานต์กับเพื่อนๆ แล้วตอนนั้นในโคราชเนี่ยมันจะมีจุดอยู่จุดหนึ่งเป็นทางสามแพร่ง แล้วสมัยนั้นเวลาเราไปเล่นน้ำสงกรานต์เนี่ยเขาก็จะมีโต๊ะขายแป้งขายของนะเรียงข้างทาง
ครับ
อ่าน้องก็จะไปจอดรถเรียงเรียงกันแล้วก็ตั้งจุดสาดน้ำกันเนี้ยเพื่อเอิญไอ้ตรงที่น้องก็ไปอยู่เนี่ย
ใช่
มันเป็นทางสามแพร่งแล้วมันเกิดอุบัติเหตุบ่อยมีคนเสียชีวิตเยอะ
อืม
ก็เลยเป็นเหตุให้ด้วยอาจจะเพราะว่าดวงน้องเขามันมันจังหวะสบจังหวะพอดีแล้วก็เลยทำให้วิญญาณดวงเนี้ย เกาะมาตามมาด้วย แล้วปรากฏว่าพระท่านบอกว่าวิญญาณดวงเนี้ย อายุไล่ๆกับน้องลักษณะ ใกล้เคียงกันวัยไล่เลี่ยกันแล้วก็ยังมีดวงสัมพันธ์กันด้วยเหมือนมีดวงมีกรรมคล้ายๆก็บอกว่ากรรมสัมพันธ์ดวงสัมพันธ์อย่างเงี้ยก็เลยตามน้องเข้ามาด้วย
อืม
แล้ว แล้วทีนี้ก็เลยถามว่าเอ้าแล้วเขาเข้ามาในบ้านได้ยังไงเนี่ย ในเมื่อมีพระภูมิเจ้าที่ บอก เขา บอกว่า เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
ลูกพี่ลูกน้อง
แต่ไม่ใช่นะเหมือนหลอกหลอกหลอกเข้ามาแฝง
อืม
แฝงเข้ามา พี่พี่ฟังพี่ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย หลอกหลอกเจ้าที่ได้ด้วยเหรอ
ใช่
เออปกติเนี่ยเราเนี่ยมีเจ้าที่เราจะไหว้เจ้าที่เพราะว่าเราก็จะกันอ่ะสมมติอ่ะพี่ยกตัวอย่างเช่นอ่ะสมมติว่าพี่เนี่ยสะสมของโบราณใช่ไหม
ครับ
เวลาจะเอาของโบราณเข้าบ้านอ่ะอย่างเช่นสมมติพี่มีกุมารทองพี่สะสม เราจะต้องจุดธูป บอกพระภูมิเจ้าที่ขออนุญาตให้สิ่งเนี้ยเข้ามาในบ้านเพื่อจะเข้ามาอยู่ในบ้านคือสมมติเพื่อพี่เอากุมารทององค์ใหม่เข้าบ้าน
ครับ
นั่นคือความเชื่อของคนไทยแต่ทีนี้ วิญญาณที่แฝงมากับน้องที่เป็นลูกสาวเนี่ย ปรากฏว่าบอกว่าเป็นเป็นเหมือนลูกพี่ลูกน้องกันเหมือนเป็นญาติกันแล้วเข้ามาได้
อืม
เท่ากับนี่คุณหลอกเจ้าที่เหรอเนี่ย
ใช่มัน
แปลกอ่ะมันเป็นเรื่องที่พี่แบบเอ๊ะตรงนี้ว่าเอ๊ะเราได้ยินเรื่องแบบนี้เราก็เลยงงว่ามีแบบนี้ด้วยเหรออะไรเงี้ยแล้วทีนี้หลวงพ่อท่านก็บอกว่าต้องรีบแก้ไขนะเพราะว่า
แปลกมากเลยครับ
ถ้าปล่อยเขาอยู่อย่างเงี้ย น้องอ่ะจะอันตรายเพราะเขาอาจจะอยากจะเอาน้องไปอยู่ด้วย
อืม
ด้วยความที่ว่า เขาเรียกเป็นสัมภเวสีเป็นผีตายโหงอะเนาะ
ครับ
ก็เลย อ่าทำน้ำมนต์มาให้แล้วก็ให้ผูกข้อมือผูกสายสิญจน์แล้วให้ห้อยพระแล้วหลังจากนั้นก็ให้พาน้องเนี่ยไปรดน้ำมนต์ที่วัด อ่าทำจนกระทั่งสามารถจะแยกวิญญาณที่แฝงมาเนี่ยออกไปได้ ทำให้น้องเขากลับมาเป็นปกติคือจากเด็กที่เริ่มมีอาการเริ่มต้นน่ะเนาะก็จะเหม่อลอยเปอเปอเห็นนั่นเห็นนี่เริ่มเหมือนไม่อยู่กับร่องกับรอยเหมือนจิตใจแบบไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเท่าไหร่ก็ค่อยกลับมาปกติขึ้นพระท่านก็บอกว่าถ้าเราไม่รีบแก้ไขเนี่ย
ครับ
วันหนึ่งน้องอาจจะ เจ็บหนักหรือเสียชีวิตได้อะไรเงี้ยเพราะว่าเขาเหมือนเขาจะเอาไปอยู่ด้วยเขาก็ตามมาอะไรเงี้ย
ใช่ อืม แบบตามมาตลอด
ก็เป็นเรื่องที่เรื่องที่แปลกว่าเอ้ยมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอว่าเข้ามาในบ้านโดยที่แฝงเข้ามาแฝงแฝงเข้ามากับร่างน้องเขาแล้วแบบเหมือนประมาณว่าบอกว่าเป็นลูกพี่ลูกน้องเป็นญาติกันแล้ว
เจ้าที่ก็กันไม่ได้เหมือนกัน
เข้ามาได้เฉยเลย ใช่กันไม่ได้ก็เราก็แปลกตรงนี้แหละ แล้วพอหลังจากเหตุการณ์นี้ผ่านไปเนี่ย พอต่อมาเนี่ยอย่างที่พี่พูดเอาไว้ว่าสามีของน้องเขาเนี่ยก็ด้วยความที่ว่าเป็น เป็นคนทำงานน่ะแล้วเป็นช่วงที่ว่าเขาจะแบ่งสมบัติที่บ้านกัน
ครับ
จะแบ่งสมบัติคือแบ่งทรัพย์สินแบ่งมรดกแบ่งที่ดินอะไรอย่างเงี้ย ก็เลย กลับบ้าน อ่าแฟนน้องกลับไปบ้านเพื่อไปทำธุระตรงเนี้ยไปไปแบ่งทรัพย์สินแบ่งมรดกกันหลังจากนั้นกลับมาพอกลับมาทีเนี้ยอีกไม่นานก็ล้มป่วย ล้มป่วยจนกระทั่งนอนโรงพยาบาลแอดมิดนอนโรงพยาบาลประจำจังหวัดเรานี่แหละ แล้วก็ ก็จะบ่นแต่ปวดท้องปวดท้องหาสาเหตุไม่เจอ หมอตรวจแล้วก็ ก็ไม่เจออะไรก็เหมือนท้องแต่ท้องเขาบวมเหมือนแบบว่าเราจะเรียกว่าอาการยังไงถ้าเป็นภาษาบ้านๆเราจะว่าท้องมารไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันเป็นอาการปวดท้องที่มันมีคือท้องเขาบวมแล้วเขาจะปวดท้อง แล้วทีนี้น้องเขาด้วยความเป็นภรรยาก็ต้องไปดูแลเนาะ ก็ต้องไปเยี่ยมไปป้อนข้าวไปเช็ดตัวอย่างเงี้ย แล้วน้องเขาสังเกตเห็นอาการที่ว่าอ่า แฟนเขาเนี่ย บางทีก็เหมือนพูดไม่รู้เรื่องแล้วก็มีอาการมองเขาแบบตาขวางนอนอยู่บนเตียงคนป่วยนะ
อืม
บางทีก็แบบมีสติพูดรู้เรื่องก็บ่นว่าเจ็บท้องแต่บางทีก็เหมือนอยู่ๆก็กัดฟันมองหน้าตาขวางเหมือนคนอาฆาตแค้นซึ่งไม่มีสาเหตุใดๆเลยคืออาการมันมันแบบเป็นอย่างเงี้ยอยู่จนเขาสงสัย ถามหมอหมอก็บอกว่ามีของเสียในช่องท้องต้องเจาะเอาของเหลวออก อ่าแต่มันไม่มีสายังหาสาเหตุได้ชัดไม่ได้ว่าเขาป่วยกันแน่แต่ว่าเขามีแต่ทรงกับทรุด อ่ายังหาสาเหตุที่แท้จริงไม่ได้ก็ต้องแอดมิดโรงพยาบาลยาวจนกระทั่งไปทำงานไม่ได้ต้องหยุดงานไปเลย ทีนี้น้องเขาก็ไปมาหาสู่คือไปทำบุญที่วัดบ่อยก็มานำเรื่องนี้ว่าสังเกตอาการว่าเห็นเขาผิดปกติอย่างเงี้ย มาเล่าให้หลวงพ่อฟัง หลวงพ่อท่านก็บอกว่า ไม่รู้ว่าโยมจะเชื่อหรือเปล่านะว่าแฟนโยมอ่ะโดนของนะ โดนของคือ โดนหนักเลยล่ะ แล้วของที่โดนเนี่ย มาจากญาติพี่น้องเขาเอง คือเขากลับบ้านไง
อืม
กลับบ้านไปเพื่อไปแบ่งมรดกแบ่งแบบแบ่งที่ดินน่ะแบ่งทรัพย์สินอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
แล้วพอกลับมาก็ล้มป่วยเลยเขาบอกว่าก็ญาติพี่น้องเนี่ยทำใส่
ครับ
แล้วก็ทำใส่โยมด้วยนะแต่โยมอ่ะโชคดีตรงที่ว่าโยมเนี่ยทำบุญแล้วก็เหมือนมีเกราะคุ้มภัย
อืม
อ่าประมาณนี้ก็จะไม่โดนไม่โดนหนักอ่ะก็อาจจะมีผลกระทบกับเรื่องการงานชีวิตประจำวันบ้างเล็กน้อยแต่ตัวสามีโดนหนักเลยแล้วตอนนี้มันเลยเวลาที่จะช่วยเหลือได้แล้วคือให้ทำใจว่า เขาไม่อยู่แล้วนะเขาไปแน่ๆ
อืม
บอกบอกบอกน้องผู้หญิงว่าอย่างนี้ ทีนี้น้องเขาก็แบบแล้วไม่มีทางช่วยเลยหลวงพ่อบอกว่ามันมันช่วยไม่ได้แล้วอะมันกัดกินมันกัดกินอยู่ข้างในจนแบบ
มันหนักมากเลย
หนักมากหนักมาก ทีนี้เขาบอกว่าท่านบอกว่าให้ทำใจนะท่านก็เทศสอนบอกให้ทำใจแล้วก็ ให้ทำตามที่ท่านบอกเขาจะได้ไม่ทรมานท่านก็ทำน้ำมนต์ ทำน้ำมนต์ไปให้แล้วก็เอาจีวรเก่าของท่านมาตัดเป็นผืนสี่เหลี่ยมแล้วก็เขียนจานอักขระลงไปบนบนบนจีวรเก่า แล้วก็บอกน้องเขาบอกว่า
อืม
เอาอันนี้ไปนะวันที่ไปป้อนข้าวไปเช็ดตัวไปไปไปเยี่ยมเขาไปป้อนข้าวเขาเนี่ย พอป้อนข้าวเสร็จแล้วเนี่ย เช็ดตัวให้เอาผ้าเนี่ยที่ท่านอาจารย์ให้ไปเนี่ยชุบน้ำมนต์ที่ให้ไปด้วย แล้วเช็ดตัวเขาเช็ดตั้งแต่หน้าเลยเช็ดหน้าไล่จดลงมาผ่านหน้าอกเช็ดไปจนถึงปลายเท้า
อืมครับผม
แล้วก็สั่งแล้วก็เอาขออโหสิกรรมแล้วสั่งเสียเขา แล้วหลังจากนั้นเนี่ย พอทำอะไรเสร็จแล้วเนี่ย ให้เอาน้ำมนต์ที่เช็ดตัวเนี่ยไปทิ้งในห้องน้ำในในในโรงพยาบาล
ครับ
แล้วเอาผ้านี้ไปทิ้งด้วยแล้วเวลาตอนออกมานะจากห้องคนป่วยเนี่ย ให้หันหลังตัดใจหันหลังแล้วห้ามหันกลับไปมองอีกแล้วออกมาเลย
อืมห้ามหันกลับไปมอง
ใช่เป็นเหมือนเป็นการสั่งเสียครั้งสุดท้าย
ครับ
เขาก็ด้วยความที่ว่าก็เชื่อหลวงพ่อแล้วก็ ก็เสียใจเนาะว่าหลวงพ่อท่านบอกว่าอย่างเงี้ยแต่ก็เอ้าลองทำดู อะไรเงี้ยก็วันวันที่เขาไปเยี่ยมเนี่ยวันนั้นเนี่ยเขาไปเยี่ยมตอนประมาณช่วงอ่าก่อนเที่ยงเนาะเพื่อจะไปป้อนข้าวเตรียมป้อนข้าวแล้วก็ต้องเช็ดตัวให้คนป่วยฮะ
ครับ
เขาก็ทำพิธีอย่างที่หลวงพ่อบอกว่าเอาน้ำมนต์เนี่ยเทใส่ขันแล้วก็พอป้อนข้าวเสร็จแล้วนะก็เช็ดตั้งแต่หน้าเช็ดหน้าให้ไล่ลงมาจนถึงปลายจดปลายเท้า แล้วเชื่อไหมว่า พอหลังจากเช็ดตัวอย่างทำอย่างนั้นเสร็จเนี่ยเขาเหมือนมีสติขึ้นมา แล้วเขาก็ร้องไห้
อืม
ร้องไห้แล้วก็พูดพูดรู้เรื่อง ก็เลยเป็นการได้คุยกันครั้งสุดท้ายว่าเป็นการสั่งเสียล่ำลากันว่า คือขออโหสิกรรมต่อกันคือชาติเนี้ยทำบุญด้วยกันมาแค่นี้ อะไรเงี้ยขอให้ไปสู่ภพภูมิที่อะไรคุยคุยสั่งเสียเขาก็ร้องร้องไห้ทั้งคู่ เสร็จปุ๊บ เขาก็ล่ำลากันเสร็จ ก็หันหลังเนี่ยเอาน้ำมนต์ไปทิ้งในห้องน้ำ แล้วก็เดินตัดใจเดินออกมาไม่หันหลังก็ไปมองอีกทั้งทั้งที่ร้องไห้ไปด้วย แล้วหลังแล้วหลังจากนั้นเนี่ย ช่วงบ่ายเขาก็เสียเลย
อืม
ช่วงบ่ายนี่คือเสียชีวิตเลยนะ ก็หลับเสียชีวิตไปเลย ก็เป็นเรื่องที่เขาเจอประสบการณ์แบบเนี้ย คือมันต่อกันมาเลยนะ สูญเสียตั้งแต่เสียคุณยายอ่ามาลูกสาวโดนโดนสิ่งแปลกปลอมแฝงร่างเข้ามาในบ้าน
ใช่
ก็เจอแต่ดีว่าแก้ไขได้ทันท่วงทีเพราะว่ารู้ก่อนหลวงพ่อท่านท่านทักอะไรเงี้ย แต่สามีเนี่ยด้วยการที่ว่ากลับไปบ้านแล้วก็ไปแบ่งสมบัติกัน กลับมาก็โดนคุณไสยจากญาติตัวเอง แม้กระทั่งน้องเขาก็โดนทำใส่ด้วยแต่น้องเขาดีว่ามีเขาเรียกว่าคนทำบุญอ่ะเนาะ
ครับมีคนคง
มีเกราะคุ้มภัยอยู่แต่ตัวสามีเขาเสียชีวิตด้วยคุณไสย พี่ถึงตั้งชื่อเรื่องนี้ว่าวิญญาณแฝงกายดับ คุณไสยดับชีพนะมันเป็นเรื่องที่บอกว่ามันเกิดขึ้นกับครอบครัวของเขา ซึ่งเราฟังแล้วก็รู้สึกแบบโอ้โหไม่น่าเชื่อว่า เบื้องลึกของจิตใจคนเราเนี่ยแม้กระทั่งทรัพย์สมบัติเนี่ยพี่น้องก็ยังทำกันได้
ใช
นะ
่
บางทีเราก็เคยนึกถึงเรื่องข่าวเรื่องอะไรเนี่ยเราเห็นกรณีอย่างเงี้ย เราก็เลยแบบเอามานำมาหยิบเล่าเพื่อเป็นประสบการณ์ ที่น้องเขาเจอมาแล้วก็ให้เป็นอุทาหรณ์ด้วยว่ายังไงก็อย่าให้ความโลภเนี่ย ปิดบังจิตใจจนมืดบอดละกัน
ครอบงำ
มีคน
นะครับ
มีคนถามว่าทำไมศาลเชื่อง่ายจังทำไมศาลโดนหลอกง่ายจัง
ครับ
นี่น่ะสินี่แหละก็ที่พี่สนพี่พี่ไม่เข้าไม่เข้าใจตรงนี้แหละว่าน้องมีคนมีแฟนรายการบอกว่าทำไมทำไมศาลพระภูมิทำไมพระภูมิเจ้าที่เนี่ยโดนหลอกนี่แหละที่พี่นำหยิบมาเล่าพี่พี่ก็เอ๊ะตรงนี้แหละเพราะพี่ก็แปลกใจว่า ทำไม <laughs> ทำไมถึงมีช็อตอย่างนี้ด้วยพี่ก็เพิ่งเคยได้ฟังไงพี่ถึงหยิบมาเล่าสู่กันฟังว่าพี่เอ๊ะพี่เอ๊ะแปลกใจตรงนี้เพราะว่าหนึ่ง เราความเชื่อของเรานี่คือเราเราแบบป้องกัน protect บริเวณบ้านของเราอะเนาะว่าเฮ้ยเราไหว้ภูมิเจ้าที่เรามีการไหว้มีการอะไรเงี้ยเหมือนความเชื่อของไทยพี่เชื่อว่าทุกคนเนี่ย เคยบนบานศาลกล่าวบางคนไปไหว้เพื่อขอให้สอบได้บางคนไปไหว้เพื่อขอให้ได้ยังสิ่งที่ใจเราต้องการ ถ้าเราคิดในมุมนี้ล่ะ เฮ้ย มันก็มีการอาจจะเป็นการแบบ พูดจา ในโลกของวิญญาณเราไม่รู้เนาะอาจจะแบบมีการบนบานศาลกล่าวก็เหมือนการติดสินบนบนโลกมนุษย์อะเนาะหรือว่าอาจจะมีการพูด พูดหลอกให้เชื่อได้ไหมอันนี้เราไม่รู้ไงเราอยู่ในอยู่ในแบบเราอยู่ในแบบความเป็นมิติของมนุษย์เราไม่รู้ว่าทางทางทางมิติของเขาเนี่ยเขามีวิธีการยังไงแต่ก็เพิ่งได้ยินเหมือนกันว่าเฮ้ยแฝงเข้ามาในบ้านได้โดยบอกว่าอยู่ในแฝงเข้ามาในร่างแล้วบอกว่าเป็นลูกพี่ลูกน้องอันนี้พี่เพิ่งเคยได้ยินเหมือนกัน
ครับ
ก็ถึงหยิบมาเล่าสู่กันฟัง